สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันนี้เราอยู่กับคุณเลโลนะครับผมเป็นอิรักสีเหลืองนะครับ จับมือกับคุณเลเฟ่นะ เป็นอิรักสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนทีมงานฝั่งขวานะครับ คุณไมวอจาก clan เอฟ ดับเบิลยู นะฮะ เป็นสหราชอาณาจักรสีฟ้านะครับ ซึ่งผมจะเรียกสั้นๆว่าอังกฤษละกันนะฮะ <coughs> ขออภัยนะ อ่ะและตรงนี้นะครับ คุณเลิฟบุ๋มจากประเทศไทยนะครับ แต่ว่าวันนี้เล่นเป็นประเทศอิรักสีส้มนะฮะ ซึ่งอยู่ใน map Offense Defense นะฮะ ใช่ไหม หรือว่า Defense Offense วะ เออ สักอย่างหนึ่งแหละ แปลว่ารุกและรับประมาณนั้นนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น เอ่อ original เลยนะฮะ ก็คือ สองสอง นะ แต่ว่ามันจะมีเวอร์ชัน fan-made อีกนะฮะ เป็นเวอร์ชัน สามสาม นะครับ อันนั้นก็จะเดือดขึ้นมาหน่อยนะฮะ อ่า โอเค ซึ่งก็ง่ายๆนะฮะ หลังบ้านคุณก็จะมีบ่อน้ำมันให้ยึดนะครับ สองบ่ออย่างงี้ก็ต้อง อ่า แบ่งกันเอานะฮะ อืม ใครจะยึดบ่อไหนนะครับ อ่า คือการเล่นเกม อ่า ประเภททีมที่ดีนะฮะ ไม่ใช่แบบว่า <laughs> คุณจะไปแย่งเพื่อนยึดทั้งสองบ่อเลยนะฮะ อะไรประมาณนั้นไม่ได้นะฮะ อ่า เว้นแต่ว่าเพื่อนของคุณมันจะพึ่งพาไม่ได้นะครับ คุณก็จัดเลยครับ สองบ่อ <laughs> โอเค ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าสร้าง ไอ เอฟ วี ออกมาแล้วนะ ตรงนี้ โอ้โห แล้วมีการสร้าง เอ่อ อื้อหือ ทหาร Guardian จี ไอ ออกมา เอ่อ จะใส่ ไอ เอฟ วี ไว้อย่างนี้เลยนะฮะ อืม ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ เพราะว่า map นี้นี่มันเป็น map ขนาดเล็กนะครับ แป๊บเดียวมันก็เจอกันแล้วนะ แต่ตรงนี้นี่ไง ฝั่งสีเหลืองรถถังคันแรกออกมาแล้วนะฮะ ในเวลาไม่ถึงสองนาทีนะครับ เออ แต่ตอนนี้สองนาทีแล้วนะฮะ อืม ตามเวลาในเกมนะฮะ ถ้าเวลาในคลิปก็ยังไม่ถึงสองนาทีนะฮะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าส่ง จี ไอ มาตรงนี้ตั้งป้อม ตั้งป้อมสิครับ คุณอย่างนั้นเลยครับ อื้อหือ โดนหมาคาบตายไปสองตัว โอ้โห สองคน แล้วตรงนี้ว่าไงสีส้มส่งแมงมุมวิ่งเข้ามา ลักลอบเข้ามา ไม่โดนนะครับ โอ้โห จุกหลบลูกกระสุนได้นะ จังหวะเมื่อกี้เป็นอะไรที่อลังการมากเลยนะ อื้อหือ ตรงนี้เอาแมงมุมเข้าไปแล้ว แมงมุมเข้าไปไหนฮะ แมงมุมเข้ารถสีเหลือง โอ้ ต้องดีนายทิ้ง โอเค เรียบร้อยครับ ดีอยู่นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเขาช่วยดีนายไปได้นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่ง ฝั่ง เอ วี ทุย ฝั่งสีฟ้าส่ง เอ วี เข้ามา โอ้ เป็น Guardian จี ไอ เอ วี ด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ สีเหลืองสีน้ำเงินยังไปสู้ไม่ได้นะฮะ สู้ตอนนี้นี่ก็แตกนะครับ อื้อหือ โอ้ แล้ว จี จี ไอ มันยิงไกลด้วยนะเนี่ย แล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มมีคีรอฟแล้วนะฮะ โอ้โห พัฒนาเทคอย่างไวนะครับ ขึ้น Battle Lab อ่า สร้าง ไอ ซี แล้วเรียบร้อยนะครับ คีรอฟมาอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ฝั่งสี อ่า น้ำเงินกับเหลืองนี่ต้องสร้างอาวุธต่อต้านอากาศยานฮะ จะเสียเวลาในการสร้างรถถังไรโน่ไปนะครับ เนี่ย ต้องสร้าง Flak Track ขึ้นมาก่อนนะ ตรงนี้มีโบริสมาด้วย โอ้โห อย่างเดือดเลยนะครับ อย่างเดือด เอามาชี้เป้ายิงเรียบร้อยครับ แตกไปแล้วแต่ไม่ได้แตกด้วยโบริสนะฮะ แตกด้วยรถถังฝั่ง อ่า เพื่อนตัวเองนะ แล้วตรงนี้มี Engineer มา ยังไงครับ Engineer มา เอาโดนนะฮะ แตกเรียบร้อย แล้วตรงนี้ส่งคีรอฟขึ้นไป ทิ้งระเบิดใส่ อื้อหือ โรงทหารบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห อย่างเดือดเลยฮะ แล้วฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเล่นยังไงครับ รถถังแทบไม่เหลือแล้วด้วยนะฮะ ไม่เหลือแล้วสิ แล้วสีส้มนี่คือคุณเลิฟบุ๋มนี่คือแสบมากนะ สร้างโบริสขึ้นมาเนี่ย เรียบร้อยครับ อื้อหือ ฐานใหญ่ไม่เหลือแน่นอนครับ บึ้มไปแล้วนะฮะ โรงทหารฐานใหญ่ แล้วก็โรงรถเอาเรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินไม่เหลือ production แล้วนะฮะ เหลือรถถังคันเดียวกับทหารอีกฝูงหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีฟ้าเนี่ย โอ้ ได้ ไอ วี สาม บ้างนะฮะ ไปแล้วนะครับ สีน้ำเงินไม่ไหวนะครับ คุณไมวอ คุณไมวอฝั่งสีฟ้านี่บอก จี จี เลยนะฮะ กู๊ดเกมนะฮะ แปลว่าเป็นเกมที่ดีนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็ไปเช่นกันนะครับ สีเหลือง โอ้โห ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเลิฟบุ๋มฝั่งสีส้มและคุณไมวอฝั่งสีฟ้านะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ